สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูของเล่นครับ เป็นของเล่นที่เพิ่งออกมาใหม่เลยครับ Star Wars บี บี เอท เป็นตัวใหม่ที่ยังไม่มีอยู่ในภาพยนตร์ใน หก ภาคที่ผ่านมานะครับนั่นก็คืออยู่ในภาค เจ็ด ที่กำลังจะเข้าเดือนธันวานี้นะครับ ตัวกล่องเดี๋ยวผมให้ดูข้างนอกก่อนว่ามันอะไรยังไงเนี่ยนะครับ ก็จะมีการบอกรายละเอียดว่าทำอะไรยังไงนะครับ การชาร์จก็จะเป็นการวางไปกับแท่นไม่ต้องเสียบอะไรใด ๆ ก็ตาม ด้านหลังก็จะมีอธิบายว่าอ๋อใช้กับโทรศัพท์ ก็คือใช้แอปเป็นโทรศัพท์ในการควบคุม ชาร์จไฟทีหนึ่งเล่นได้ หกสิบ นาที ชาร์จไฟด้วย ยู เอส บี ระยะทางเนี่ยก็คือไม่เกิน สามสิบ เมตร ตัวกล่องเดี๋ยวมาเปิดดูกัน เนี่ยพอเปิดมาจะเป็นอย่างนี้ฮะ เปิดมาข้างใน จะมีแผ่น กระดาษรองไว้ พอเปิดมาก็จะเห็นเป็นตัว เปิดมาเนี่ย มันน่ารักมากเลยครับคุณผู้ชม นี่คือตัวมัน หัวกับตัวเนี่ยแยกกันมานะครับ ตรงหัวกับตัวเนี่ย วิธีประกบกันเนี่ยมันคือเป็นแม่เหล็ก ผมต้องหามุมก่อน จริงๆอันนี้ก็คือประกอบเสร็จเตรียมพร้อมจะเล่นแล้วครับ เหลือแค่รอโหลดแอป ตัวแท่นชาร์จเนี่ยมันเป็นหลุมวางลงไปแล้วก็เป็นแบบเป็นแม่เหล็กเหนี่ยวนำตอนชาร์จ ซึ่งเราก็ต้องเสียบกับช่อง Micro ยู เอส บี ตรงนี้แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จไฟ ตอนที่เราจะเริ่มเล่นตัว บี บี เอท นะครับ ไปดาวน์โหลดแอปมาก่อนครับ เป็น Sphero บี บี เอท นะครับ ดาวน์โหลดได้จากใน App Store นี้นะ ซึ่งการเชื่อมต่อระหว่างตัวโทรศัพท์กับตัวตัวของเล่นเนี่ย ตัว บี บี เอท เนี่ยมันใช้เป็น Bluetooth สี่จุดศูนย์ นะครับ ซึ่งในส่วนของ iPhone เนี่ยจะรองรับ สี่จุดศูนย์ ตั้งแต่ iPhone สี่ เอส แล้วก็ถ้าเป็น iPod ก็คือตั้งแต่ iPod Touch รุ่นที่ ห้า หรือ fifth Gen พอกดเข้าไปในแอปเนี่ย มันจะทำการ connect เองโดยที่คุณไม่ต้องไปเซตค่าอะไรใดๆเลยใน Bluetooth setting ของตัวโทรศัพท์นะครับ หน้าจอขึ้นมาก็เป็นเพลง Star Wars อย่างเงี้ยครับ ซึ่งพอมันเริ่มค้นหากันเจอปุ๊บ มันจะมีแสงไฟด้วยขึ้นมาปุ๊บ จริงๆแล้วตอนนี้ก็คือเตรียมพร้อมที่จะใช้ได้แล้วครับ อ่า เนี่ยเมื่อกี้หัวหมุนแล้ว ก็คือจริงๆตอนนี้ก็คือมันใช้ได้แล้วครับเนี่ยครับ แจ๋วไหมครับ เดี๋ยวผมรีเสียงลงหน่อย แอปเนี่ยก็คือจะมีหลักๆเป็น สาม ส่วน นี่นะครับ ก็คือโหมด Drive เนี่ยก็คือไว้ให้เราควบคุมบังคับให้ตัว บี บี เอส เนี่ยมันวิ่งไปวิ่งมานะครับ มีโหมด Message เนี่ยไว้ยิงเป็นโฮโลแกรมเป็นภาพออกมาอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูมันทำอะไรยังไงนะครับตรงนี้ แล้วก็โหมด Patrol อ๋อเล่นใจเย็นลูกใจเย็น อ่ะผมตั้งไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมันไหลเยอะ ก็คือโหมด Patrol เนี่ยก็คือเหมือนแบบเรากดไปแล้วให้มันเดินไปมาอัตโนมัติ ซึ่งมันก็จะมีการวัดระยะทางของของตัวมันเองกับสิ่งสิ่งที่เขาวิ่งไปมาด้วยตรงนี้แล้วก็มี setting เนี่ย ซึ่งในส่วนของ setting เนี่ยก็จะเป็นการเซตพวกความเร็วของของตัวการวิ่งด้วยแล้วก็หน่วยการวัดซาวต่างๆสำหรับการเล่นตัว บี บี เอส นะครับ ในโหมดแรกเนี่ยที่เราจะเข้าไปดูก็คือเราสามารถที่จะสั่งด้วยเสียง บี บี เอส is trap is trap is trap บี บี เอส come here Hello what do you think what do you think what do you think Go to sleep เฮ้ย ช่วยกันหน่อย นอกจากนี้นะครับ ในโหมดการควบคุมปกติเนี่ย เรายังสามารถสั่งเป็นเสียงได้ด้วย ซึ่งต้องพูดเข้ามานะ แล้วมันจะแปลงเป็นเข้าโหมด voice command ให้อัตโนมัตินะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็อะไรก็ไม่รู้ครับ มันฟังไม่ออกว่าผมพูดอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะลองพูดตามที่มีให้สั่งนะครับ Go Explorer โอ้หัวขาดครับ หัวขาด หัวขาด นี่นะครับ Watch out มันก็จะอย่างเงี้ย ก็จะมีแบบคำสั่ง is trap มันก็จะวิ่งตามคำสั่งที่เราพูดตรงนี้มันจะมีคำสั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมถือไว้ก่อนเนี่ยครับนะครับคำสั่งก็จะมีนะครับ หลายแบบให้เราเล่น ซึ่งถ้าพูดไปเราไม่รู้เรื่องก็จะบอก unknown command อย่างเงี้ยนะฮะ ในโหมด drive นะครับ ก็เข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะตัว control การควบคุมนี่นะครับ ก็เราสามารถที่จะควบคุมอันนี้ก็ควบคุมทิศทางนี้หันซ้ายขวา อันนี้ผมหันให้ดู อันนี้ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนี้เด็ดเด็ดนี่นะครับ ถามว่าบังคับยากไหมก็ประมาณหนึ่งด้วยความที่มันมาใหม่แล้วก็ไม่ได้คุ้นเคยมาก แต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปในความเป็นของเล่นเอาเกินเกินเกินอ๋อหันกันหันหัน อ่ามาแล้วครับ อ่ามาแล้วครับ อ่า ก็คือนอกจากโหมด drive ธรรมดาแล้วเนี่ยมันยังมีโหมดให้เป็นสั่งคำสั่งตรงนี้นะครับ นะครับ เราสามารถกดอันนี้ yes no ให้ตอบแบบ เนี่ยครับเห็นไหมครับ ถ้า no อ่าเมื่อกี้ตอบ no แล้วสั่งให้วิ่งเป็นวงกลมลักษณะเป็นรูปเลขแปดก็ได้ นะผมลองดูผมก็ยังไม่เคยเหมือนกันอ๋อ นั่งวิ่งไปนู่นแล้วครับ อะไรประมาณนี้อ่ะสั่งวิ่งเป็นสี่เหลี่ยม วิ่งไปไหนแล้วครับอ๋อมาแล้วครับ อ่ะก็จะประมาณนี้ครับสำหรับโหมด Drive นะครับเราสามารถควบคุมแล้วก็จริงๆแล้วก็ต้องให้ชำนาญกว่านี้นะนี่ผมเล่นให้ดูว่ามันทำอะไรยังไงบ้างโหมดต่อไปในการเล่นตัว Sphero บี บี เอท นะครับ ก็จะเป็นโหมดของ Message เราบันทึกวิดีโอ เข้าไปในเนี้ยให้ตัว บี บี เอท ยิงเป็นภาพออกมาให้เราดูซึ่งมันจะมีเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นวิธีการเล่น holographic กับตัวโทรศัพท์ด้วยแล้วก็ตัวของเล่นก็คือตัว บี บี เอท ด้วยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะมันจะเป็นลักษณะนี้ครับปุ๊บ กดบันทึกนะครับตอนนี้เรามาสำรวจที่ดาว เอ็ม เจ็ดสิบแปด ของอุลตร้าแมนนะครับโดยส่ง บี บี เอท มาสำรวจตอนจะเล่นนะครับเราก็เลือกวิดีโอที่เราบันทึกไว้เนี่ยสมมติเมื่อกี้ก็คือวิดีโอนี้ที่เราไปสำรวจดาว เอ็ม เจ็ดสิบแปด ก็เลือกไปเสร็จแล้วมันจะมีสัญลักษณ์ปุ๊บมันจะเหมือนฉายนะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถหมุนได้ว่าให้ฉายภาพไปทางไหน นี่ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเหมือนกับที่เราเห็นในในหนัง Star Wars จริงๆฮะที่แบบเป็นการฉายภาพโฮโลแกรม ในโหมดถัดมานะครับก็คือเป็นโหมดการเล่นสุดท้ายแล้วคือ Patrol ก็คือตามรายละเอียดก็คือส่ง บี บี เอส ไปสำรวจตามที่ตัว บี บี เอส ทำเลยครับอัตโนมัติทุกอย่างซึ่งพอกดเข้าไปเนี่ย มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้ฮะ อ๋อ เนี่ยแล้วเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าอันเนี้ยดู balance ของ gyro ในตัวเครื่องในตัว บี บี เอส อันนี้ดูระยะทาง นะครับดูอุณหภูมิก็ได้ internal อุณหภูมิในที่นี้คือ internal ของของตัวของตัว บี บี เอส นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองกดแล้วให้มัน ตัว บี บี เอส มันไปสำรวจโลกเลยนะครับก็อาจจะมีชนมีอะไรเดี๋ยวลองดูกัน ชนแล้วครับ อ่าผมขยับให้เป็นตรงโน้น นะครับ เนี่ยก็มีเส้นทางว่าไปสำรวจอะไรตรงไหนเดินไปไหนแล้ว สรุปครับสำหรับตัว Sphero บี บี เอท นะครับอย่างที่เห็นกันไปแล้วมันเป็นของเล่นนะครับมันไม่ใช่ไว้ทำอะไรซึ่งแน่นอนนะสำหรับคนที่ชอบ Star Wars น่าจะชอบแล้วก็คนที่ชอบของเล่นแนวแนวเนี้ย อาจจะชอบกันนะฮะตรงเนี้ยก็คือความสามารถต่างๆเนี่ยก็คือเป็นอยู่ในระดับของเล่นที่ไว้เล่นสนุกสนุกตรงนี้นะตัวแบตเตอรี่ตามสเปคก็คือชาร์จไฟเต็มทีหนึ่งเล่นได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่จากที่ใช้จริงๆเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณสักสี่สิบนาทีก็แบตก็เริ่มอ่อนแล้วก็เริ่มตัว บี บี เอส เนี่ยเริ่มวิ่งช้าแล้วครับตรงนี้นะฮะส่วนอื่นๆนะครับก็ เล่นสนุกดีผมก็ชอบนะก็คือมันก็แบบน่ารักน่ารักไม่รู้จะวิจารณ์อะไรเพราะมันเป็นของเล่นที่ไว้โอ้โหเป็นต้องเป็น fanboy Star Wars จริงๆอะตัว บี บี เอส จริงๆแล้วก็คือตั้งวางไว้สวยๆก็โอเคแล้วครับสำหรับคนที่เป็นแฟน Star Wars ครับขอสรุปเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับตัว Sphero บี บี เอส สวัสดีครับ